พี่เอก พี่เอก
วิว ของพี่อยู่ไหนอะวิว
พี่เอกใจเย็นก่อนนะ
วิวพี่ไม่ไหวแล้วอะพี่ขอออกไปข้างนอก
พี่ เอกพี่อดทนนะอดทนไว้ก่อนนะพี่
วิววิว วิวพี่ไม่ไหวแล้วจริงๆพี่ทรมานมากเลยวิว พี่ไม่ไหวแล้ว วิววิวปล่อยพี่ไปเถอะพี่ไม่ไหวแล้วพี่
เชื่อวิวนะเชื่อวิวนะพี่เอก
ไม่ไหวแล้วจริงๆวิว
อ๋อ
วิว วิววิว วิวพี่ โอ้ พี่ขอโทษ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 
อะไรคะ
พี่ไม่อยากเป็นแบบนี้ พี่ทรมานอ่ะ
ไม่
พี่ทนไม่ไหวแล้ว
พี่เอก พี่ต้องอดทนนะเอานะ ต้องสู้นะพี่นะ คิดถึงภาพตอนที่ตัวเองชกมวยไว้นะ จึงได้มีโอกาสกลับไปชกมวยอีกครั้งนะพี่ ทำเพื่อตัวพี่เอง ทำเพื่อเราสองคนนะพี่ วิวว่าพี่เอกไม่ถึงทำถึงขนาดนี้ก็ได้นี่คะ
แบบนี้ดีแล้ว พี่จะได้ไม่หนีไปไหน
ก็ ถ้าพี่เอกไม่ไหว ต้องโทรหาวิวนะ
อืม ไปทำงานเถอะไม่ต้องห่วงพี่ พี่ต้องเลิกให้ได้
โอเค อดทนนะ อยู่ตรงนี้นะ มีอะไรก็โทรมา สู้นะพี่ เราโทรหาวิวนะ
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาใส่ความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกคืนที่เคยเป็นของเรา